เจ็ด นิสัยหลักที่มักพบในคนที่ประสบความสำเร็จสูงไม่ใช่เพราะพวกเขาโชคดีแต่เพราะพวกเขาฝึกฝนนิสัยแห่งชัยชนะเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง หนึ่ง วินัย ไม่ต้องรอให้รู้สึกอยากถึงจะลงมือทำ คนสำเร็จไม่รอแรงบันดาลใจพวกเขาสร้างระบบ และทำตามอย่างสม่ำเสมอแม้ในวันที่เหนื่อยหมดไฟ หรือไม่มีใครเห็นคุณค่า สอง กล้ารับผิดชอบ ทุกปัญหาคือบทเรียนไม่ใช่ข้ออ้าง เขาไม่โทษสิ่งรอบตัวไม่โทษคนอื่น ไม่โทษโชคชะตา แต่เลือกเรียนรู้และเติบโตจากทุกความผิดพลาด สาม โฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ เขาไม่สนว่าสิ่งรอบตัวจะวุ่นแค่ไหนขอแค่ฉันยังคุมใจตัวเองได้ คนที่ประสบความสำเร็จไม่หลงไปตามดราม่า หรือเสียงรบกวนรอบตัว พวกเขาโฟกัสสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้จริง สี่ ลงมือก่อนพร้อมทีหลัง ทำก่อนแก้ทีหลังดีกว่ารอจนทุกอย่าง perfect แล้วไม่ได้เริ่มสักที ห้า เรียนรู้ตลอดเวลา อ่านวันละหน้าดีกว่าวันหนึ่งมานั่งเสียใจว่ารู้อย่างนี้ พวกเขาอ่านฟังวิเคราะห์และพัฒนาทักษะใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง หก อยู่กับคนที่ดึงศักยภาพคุณขึ้น อยู่กับคนแบบไหนคุณจะกลายเป็นคนแบบนั้น พวกเขาเลือกคบคนที่มีพลังบวกมีเป้าหมาย และผลักดันให้เติบโตมากกว่าคนที่แค่ทำให้รู้สึกสบายใจชั่วคราว เจ็ด รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ชีวิตไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแต่เป็นผลจากการตั้งใจ พวกเขารู้เป้าหมายชัดเจนกับความฝัน และเดินทุกก้าวให้ใกล้สิ่งนั้นมากขึ้น ไม่ใช่แค่ล่องลอยตามชีวิต